อันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่าปตาจาราอันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งพระเถรี ชื่อว่าปตาจาราตรัสแล้ว ซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าโยจาวัสสตังชีเวดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าอันว่านางปตาจารานั้นเป็นธิดาของเศรษฐีผู้มีทรัพย์สมบัติอันบุคคลพึงเสวย มีโกฏ40เป็นประมาณในเมืองชื่อว่าสาวัตถี เป็นหญิงมีรูปงามได้เป็นแล้ว อันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายรักษาอยู่ซึ่งนางปตาจารานั้นยังนางปตาจารานั้นให้อยู่แล้ว ที่พื้นในเบื้องบนแห่งปราสาทอันประกอบแล้วด้วย7ชั้น ในการแห่งตนอันบุคคลพึงแสดงขึ้นว่าหญิงมีการฝน16ครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นมีอยู่อันว่านางปตาจารานั้นปฏิบัติผิดแล้วกับด้วยจุลอุปถาของตนคนหนึ่ง ครั้งนั้นอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายของนางปตาจารานั้นฟังตอบแล้วแก่กุมารคนหนึ่ง ในตระกูลมีชาติอันเสมอกันกำหนดแล้วซึ่งวันเป็นที่กระทำซึ่งวิวาหะ ครั้นเมื่อวันเป็นที่กระทำซึ่งวิวาหะนั้นตั้งใกล้แล้วอันว่านางปตาจารานั้นกล่าวแล้วกับจุลอุปถากนั้นว่า ได้ยินว่าอันว่ามารดาและบิดาทั้งหลายจักให้ซึ่งดิฉัน ชื่อแก่ตระกูลชื่อโนน อันว่าท่านแม้ผู้ถือเอาซึ่งเครื่องบรรณาการเพื่อดิฉันมาแล้วจักไม่ได้ซึ่งการเข้าไป ในที่นั้นในการแห่งดิฉันไปแล้วสู่ตระกูลแห่งผัว ถ้าว่าอันว่าความรักในดิฉันแห่งท่านมีอยู่ไซ อันว่าท่านพาเอาแล้วซึ่งดิฉันจงหนีไปโดยที่ใดหรือว่าโดยที่นั้นในการนี้นั่นเทียวดังนี้ อันว่าจุลุปถากนั้นรับพร้อมแล้วว่าแน่นางผู้เจริญอันว่าดีละดังนี้ กล่าวแล้วว่าถ้าอย่างนั้นอันว่าเราจะยืนชื่อในที่โน้นแห่งประตูแห่งพระนครในเวลาเช้าเทียวในวันรุ่งในวันพรุ่ง อันว่าเธอออกแล้วด้วยอุบายอย่างหนึ่งพึงมาในที่นั้นดังนี้ ได้ยืนแล้วในที่เป็นที่กระทำซึ่งการนัดแนะในวันที่สอง อันว่านางปตจลา แม้นั้นนุ่งแล้วซึ่งผ้าอันเศร้าหมองแล้ว สยายแล้วซึ่งผมทั้งหลายทาแล้วซึ่งสรีระด้วยรำถือเอาซึ่งหม้อออกไปแล้วจากเรือนราวกับว่าไปอยู่กับด้วยทาสีทั้งหลาย ได้ไปแล้วสู่ที่นั้นในเวลาเช้าเทียว อันว่าจุลปถากนั้นพาเอาซึ่งธิดาของเศรษฐีนั้นไปแล้วสู่ที่อันไกล สำเร็จแล้วซึ่งการอยู่อาศัยในบ้านตำบลหนึ่ง ไถแล้วซึ่งนาในป่าย่อมนำมาซึ่งวัตถุทั้งหลายมีฟืนและผักเป็นต้น อันว่านางปตาจารานอกนี้นำมาแล้วซึ่งน้ำด้วยหม้อกระทำอยู่ซึ่งกิจทั้งหลายมีการตำและการหุงเป็นต้น ด้วยมืออันเป็นของตนเสวยแล้วซึ่งผลแห่งกรรมอันชั่วของตน